รู้ไหม ปัญญาจารย์ไม่ได้เน้นให้เราเป็นคริสเตียนโลกสวยนะครับ แต่ปัญญาจารย์เน้นให้เรามองโลกตามความเป็นจริง แม้เรื่องราวเหล่านั้นจะโหดร้ายก็ตาม ดูเหมือนมันจะไม่ยุติธรรม ปัญญาจารย์จึงบอกว่านั่นไง มันอนิจจัง พี่น้องที่รักครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้า ให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับ และผม Thanon Sophonwisan ครับ รับใช้พี่น้องเหมือนเช่นเคยครับ สรุปในแต่ละบทให้พี่น้องเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น ดึงเนี่ยประเด็นแต่ละประเด็นนะครับ ที่น่าสนใจเอามาขยายไข้ควรร่วมกันครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เอาให้จบเลยนะครับ จบเรื่องแล้วได้ฟังกันทั้งสิ้นแล้วนะฮะ เอาไปถึงตรงนั้นเลยฮะ คือบทที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ครับ แล้วก็ ต่อไปเราจะไปเจอพระธรรมที่แหมผมชอบที่สุดเลย คือพระธรรมนะครับบทเพลงของโซโลมอนนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูด้วยกันครับ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่แปดครับ ปัญญาจารย์เริ่มต้นด้วยลักษณะของคนมีปัญญา เขาบอกคนมีปัญญา หน้าตาจะสดใสเหมือนพวกเรานี่แหละครับ ที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าใช่ไหมครับ เพราะอะไรฮะ เขาบอกว่าคนมีปัญญาหน้าตาผ่องใส ไม่ผ่องใสได้ไงครับ เพราะว่าเวลาคนเครียดคนที่คิดอะไรไม่ออกเขาทำไมครับ หน้านิ่วคิ้วขมวด มีความเครียดตลอดเวลา แต่คนที่มีปัญญาจะหน้าสดใส เหมือนพวกเราเนี่ยแหละครับ เจ้าที่รักครับ และปัญญาก็พบสิ่ง ปัญญาจารย์นะครับ ก็ได้พบสิ่งหนึ่ง ในความอนิจจังนะครับ ก็คือชีวิตที่ไม่สามารถควบคุมได้ครับ อะไรที่ควบคุมไม่ได้และ และปัญญาจารย์บอกว่ามีความอนิจจัง ก็คือผู้ปกครองประเทศครับ คนที่ปกครองประเทศปัญญาจารย์สังเกตได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขึ้นมาปกครองประเทศ ส่วนใหญ่นะฮะ เป็นคนอธรรมเป็นคนชั่วร้ายครับ และปัญญาปัญญาจารย์เองก็ให้คำแนะนำด้วยว่า ถ้าไปเจอคนชั่วร้ายที่ขึ้นปกครองประเทศ จะต้องทำยังไง เพราะท่านจะต้องเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างกับความอนิจจังอย่างนี้นะครับ ปัญญาจารย์เองนะครับ บอกว่าให้เราได้ใช้ปัญญา ใช้ความอ่อนน้อม ปัญญาจารย์บอกว่าถ้ากษัตริย์สั่งอะไรแล้ว คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ข้าราชบริพาร ต้องทำให้ได้ ปัญญาจารย์บอกว่าคนที่มีปัญญาเท่านั้นนะ ถึงจะรู้วิธีการทำตามในพระบัญชาของกษัตริย์ และทำให้กษัตริย์ถูกใจด้วย ปัญญาจารย์บอกว่าจงใช้ปัญญา ปัญญามาจากไหนครับ ปัญญามาจากไหนฮะ ปัญญาจารย์พูดหลายครั้งหลายคราปัญญา คือความยำเกรงพระเจ้า ใช่ไหมครับ ตั้งแต่สุภาษิตมาแล้วครับ ปัญญาจารย์นะ เดี๋ยวบทสุดท้ายปัญญาจารย์สรุปเลยครับ คือความยำเกรงพระเจ้า ดังนั้นเราต้องรู้จักใช้ปัญญา นอกจากใช้ปัญญาแล้วต้องใช้ความถ่อมใจด้วยครับ ความถ่อมใจด้วย เวลามีความโกรธ ปัญญาจารย์แนะนำว่าถ้าท่านถูกกดขี่ข่มเหงจนมีความโกรธกับผู้นำประเทศ โกรธผู้ปกครองบ้านปกครองเมือง นั่งสงบสติอารมณ์ให้ใจเย็นๆก่อน ค่อยไปทำอย่างอื่น ปัญญาจารย์บอกว่า อย่าไปสู้เขา อย่าไปเดิน <laughs> ประมาณว่าอย่าไปเดินขบวนประท้วงนะครับ อย่าไป ก่อม็อบ ปัญญาจารย์แนะนำว่ายอมจำนน ยอมจำนนอำนาจการปกครองเหล่านั้นเถอะ นะ เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาของคนโหดร้าย ปัญญาจารย์เน้นครับเป็นแค่ช่วงเวลาของคนที่โหดร้าย คนชั่วร้าย เมื่อคนชั่วร้ายครอบครองครับ อะไรเกิดขึ้นครับ ความเดือดร้อนเกิดขึ้น การบริหารงานอย่างโง่เขลาเกิดขึ้นในประเทศชาติ ความลำบากเกิดขึ้นแน่นอนฮะ ปัญญาจารย์หนุนใจครับ อดทนฮะ อดทนนะ ไม่มีคำอื่น อดทน นะ ถึงแม้ว่าการลงโทษคนอธรรม ผู้ปกครองอธรรมเหล่านั้นจะมีความล่าช้าออกไป การผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนอำนาจที่เกิดขึ้นใหม่นั้น จะยังไม่เกิดขึ้น หรือมีความล่าช้าออกไป แต่ปัญญาจารย์บอกว่า เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ เมื่อถึงเวลา คนชั่วจะถูกทำลาย นะครับ แล้วก็ถูกลบเลือนไป ดังนั้นปัญญาจารย์จึงบอกว่า หน้าที่ของเรา ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตรับมือกับผู้นำที่ชั่วร้าย แล้วก็ ปัญญาจารย์เน้นย้ำอีกคือคือปัญญานั้นก็คือความ ยำเกรงพระเจ้าอาเมนไหมครับ มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ปัญญาจารย์ได้พบว่าสิ่งนี้ก็เป็นความอนิจจังบนแผ่นดินโลกด้วยเหมือนกัน ก็คือ คนดีคนชอบธรรมทำไม ทนทุกข์ยากลำบาก แต่ทำไมคนอาธรรมคนชั่วร้ายเนี่ย ปรากฏว่าชีวิตเจริญรุ่งเรืองและสุขสบาย กรรมชั่วควรจะเกิดกับคนชั่วๆคนเลวใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ากรรมชั่วนั้นผลที่เกิดขึ้นกลับไปตกกับคนดีคนชอบธรรม ดังนั้นปัญญาจารย์จึงสรุปได้ว่า ถ้าโลกมันเป็นแบบนี้ ควรที่จะมีความสุขสนุกสนานกับการงานกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ อย่าไปคิดมาก เพราะแม้แต่นักปราชญ์ยังไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำอยู่รอบๆตัวเขาเลย พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ พระองค์ทรงมีอำนาจอธิปไตยทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตามน้ำพระทัยของพระองค์ คนที่ฉลาดที่สุดถือว่าเป็นปราชญ์เป็นปัญญาจารย์ บอกว่าแม้เขาจะพยายามมากสักเท่าไหร่ แม้จะคิดว่าเขาเข้าใจแล้วแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเลย ดังนั้นเมื่อเราพบความอยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือชีวิตคนรอบๆตัวเรา อย่าแปลกใจ เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนับพันๆปีก่อนหน้านี้แล้วหลายคนมาก นะครับ ปัญญาจารย์จึงบอกว่านี่แหละครับ คือความอนิจจังที่ค้นพบ ปัญญาจารย์บทที่เก้าครับปัญญาจารย์ให้คำแนะนำพวกเราต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่อง การดำเนินชีวิต ปัญญาจารย์สังเกตเห็นอย่างหนึ่งฮะ ขณะที่ท่านค้นหาความหมายของชีวิตท่านพบว่า โอ้ มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับทุกๆทุกๆคนเนี่ยเหมือนกันเลยครับไม่ว่าคนดีคนชั่ว และมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน แน่นอนทุกคนต้องเจอนั่นคือความตายครับ และหลังจากนั้นเขาจะถูกลืมไป เขาจะไม่มีส่วนอะไรกับชีวิตในโลกนี้อีกต่อไปแม้ว่าวันนั้นเขาจะมีชื่อเสียงก้องโลกมากเพียงใดแต่เมื่อเขาตายไปแล้ว โลกจะค่อยลืมเลือนเข้าไปในที่สุด แล้วตัวเขาเองไม่มีส่วนอะไรกับ ชีวิตในโลกนี้อีกต่อไป พอเราฟังแบบนี้พี่น้องที่รักเอ๊ะเราควรจะหมดหวังไหม เราควรไม่ต้องทำอะไรไหม เปล่าเลยครับ ปัญญาจารย์หนุนใจเราครับให้ดำเนินชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุข ชื่นชมยินดีกับครอบครัวของตัวเองโดยเฉพาะกับภรรยาและครอบครัวเนี่ย นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขกับพวกเขา และชีวิตก็ต้องทำงานครับ ทำงานอย่างขยันขันแข็งด้วยเพราะว่าเมื่อตายไปแล้วไม่มีงานให้ทำแล้วครับ งานที่ทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเพราะพระเจ้าทรงประทานการงานบนโลกนี้ให้ทำครับ จากนั้นปัญญาจารย์ก็กล่าวถึงช่วงเวลาที่ค่อนข้างโหดร้ายของชีวิต เวลาคนมีความรู้ความสามารถคนชอบทำ เจอปัญหานะครับ ปัญญาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาได้ นะครับ ถึงแม้แก้ได้ชีวิตอาจจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีใครการันตีได้ ปัญญาจารย์บอกว่า ทุกๆคน ส่วนใหญ่แล้วจะเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต ช่วงเวลาที่เลวร้ายคือช่วงเวลาแบบไหนครับ ช่วงเวลาที่มีความทุกข์ใจ ช่วงเวลาที่ไม่มีความสะดวกสบายไม่มี อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราโดยที่มันไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ชีวิตจู่ๆกำลังเดินเดินไปดีๆเลยครับเอ้าประสบอุบัติเหตุตาย ครับพระอาจารย์เลยเปรียบเทียบชีวิตเนี่ยมันเหมือนปลา แหวกว่ายอยู่ดีๆครับ ปรากฏว่าเอ้าไปติดเบ็ดติดไซติดตะข่ายซะแล้ว นกบินอยู่ดีๆเอ้า ไปติดตะข่ายไปติดกับดักของนายพรานซะแล้ว ปัญญาจารย์บอกว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เสมอ ปัญญาจารย์บอกว่านี่ไงมันถึงเป็นอนิจจัง สุดท้ายนะครับปัญญาจารย์บอกว่า ความบาปที่มันเกิดขึ้น กับชีวิตของคนนั้นนะครับ แม้เพียงนิดเดียวนะ มันสามารถทำลายความดีได้อย่างมากเลย ถึงแม้คนนั้นเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมและแวดระวังชีวิตอย่างดี แต่ถ้ามีความผิดพลาด นิดเดียวเพียงเล็กน้อย ความดีที่เคยทำมาทั้งชีวิต พังทลายหายหมด นี่ครับ ปัญญาจารย์จึงบอกว่านี่ก็คือ อนิจจังครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบเอ็ดครับปัญญาจารย์เริ่มต้นด้วยคำหนุนใจเราฮะ ให้เรามีความเมตตาให้เรามีความขยัน ซึ่งความเมตตาและความขยันนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยจะช่วยพวกเราในการรับมืออนาคตที่ไม่แน่นอนได้พี่น้องที่รักครับเราเป็นคริสเตียนเนี่ย เรามีความเมตตาอยู่แล้ว นะแต่เราใส่ความขยันเพิ่มไปอีก พี่น้องแล้วสองสิ่งนี้จะช่วยเรารับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ครับปัญญาจารย์ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าเวลาเราโยนขนมปังลงไปในน้ำเนี่ย มันไม่ได้เห็นทันทีนะครับ แต่อีกหลายวันครับถึงจะเห็นมัน การให้และรับใช้คนจำนวนมากด้วยใจกว้างขวางไม่หดมือจนกว่าเวลาเย็น ใจกว้างขวางของเรานั้นนะครับจะนำสิ่งดีมาให้ในอนาคต แม้ว่าวันนี้ทำไปเนี่ยมันจะมีความยากลำบาก พี่น้องครับคริสเตียนหรือคริสตจักรที่รับใช้ชุมชนวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลครับ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นคริสตจักรของพระเจ้า นะครับจะพบสิ่งดีแน่นอนคนของพระเจ้าก็จะพบสิ่งดีแน่นอนในทำนองเดียวกันครับ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้และเราจะไม่สามารถควบคุมมันได้ครับได้ครับ แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าความขยันขันแข็งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหว่านพืช นะการหว่านพืชเนี่ยมันเหนื่อยไหมครับเหนื่อยนะฮะ แต่ต้องตระหนักว่า จะมีวันแห่งความยากลำบากเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนดังนั้นขอให้เราเตรียมตัวไว้ และ ให้เตรียมตัวเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นความยากลำบากในอนาคตเนี่ย นะครับวันนี้ปัญญาจารย์หนุนใจเราเรื่องอะไรครับขยัน สองเรื่องอะไรครับเมตตา ดังนั้นขอให้เรานะครับทำในสิ่งที่ปัญญาจารย์แนะนำเพื่อเราจะสามารถรับมือกับอนาคตที่ โหดร้ายได้อย่างแน่นอนฮะ ต่อมาครับปัญญาจารย์ยังมีคำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวครับเขาบอกว่า พวกเขา ปัญญาจารย์แนะนำให้พวกเขาทำไมครับให้ชื่นชมยินดีเปรมปรีในวัยหนุ่มของเขา วันนี้เราเราเห็นลูกหลานของเรา นะครับ ที่กำลังแบบ มีความสุขสนุกสนานตามวัยของเขาพี่น้องอย่าไปว่าอะไรเขา อย่าไปดุด่าเขา เพราะว่าปัญญาจารย์แนะนำให้พวกเขาชื่นชมในวัยหนุ่มของเขาเพราะว่า เวลาผ่านไปนะครับวัยหนุ่มเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับตลอดไปใช่ไหมครับ และปัญญาจารย์หนุนใจว่าพวกเขาเองนะครับอนุชนวัยรุ่นควรจะเดินในทางที่ตัวเองชอบตัวเองเลือก ถ้าชอบอะไรแล้วเดินไปทางนั้นทำให้มันเต็มที่ อย่าไปฝืนใจในสิ่งที่เราไม่ชอบ ประมาณว่าอย่าไปเอนทานในคณะที่เราไม่ชอบอย่าไปทำตามใจพ่อแม่แต่ต้องทำตามตามใจของเราที่เราชอบและต้องตระหนักด้วยว่า พระเจ้าจะพิพากษาในสิ่งที่ วัยรุ่นหนุ่มสาวทำด้วยนะครับ ดังนั้นปัญญาจารย์จึงให้คำแนะนำว่า ขณะที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยอย่าไปเศร้าโศก อย่าไปซึมเศร้า ให้ชื่นชมยินดีกับชีวิตตัดความเศร้าโศกออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่างมีความสุข และตัดความชั่วร้ายออกไปอะไรที่เป็นความบาปอะไรที่เป็นสิ่งที่นำพาให้ชีวิตตกต่ำตัดมันออกไปครับเพราะว่าวัยหนุ่มวัยสาวของท่านมีระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นเอาสิ่งที่ชั่วร้ายยาเสพติดออกไป ใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะชีวิตนี้อนิจจังครับ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบสองครับก็ยังต่อเนื่องด้วยเรื่องของวัยรุ่นหนุ่มสาว ปัญญาจารย์แนะนำให้พวกเขาระลึกถึงพระเจ้าในวัยหนุ่มฮะ เพราะว่าก่อนที่จะพบกับวันทุกข์ยากลำบากในอนาคต เขาต้องนึกถึงพระเจ้า แล้วก็อธิบายภาพต่างๆเป็นภาพของความแก่เฒ่าและความตายให้คนหนุ่มคนสาวได้รู้ว่าเขาต้องเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนและเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กับพวกเขาแม้วันนี้เขาจะเปรมปรีกับวัยหนุ่มวัยสาวของเขาจะชื่นชมยินดีแต่ความแก่เฒ่าที่จะเกิดขึ้นในในอนาคตและความตายนั้นมันเกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างแน่นอนร่างกายจะกลับเป็นดินและวิญญาณจะกลับไปหาพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของฮะ แล้วจากนั้นนะครับ ปัญญาจารย์ก็จบคำเทศนาของท่านด้วยการย้อนไปที่หัวข้อตั้งแต่เริ่มต้นไว้ก็คืออนิจจังอนิจจังสิ่งสารพัดนั้นก็อนิจจัง และบทส่งท้ายนี้นะครับปัญญาจารย์ก็ช่วยให้พวกเราที่ ได้สรุปความหมายของชีวิตนะครับก็คืออนิจจัง ด้วยสติปัญญาของปัญญาจารย์แล้วเนี่ยนะครับปัญญาจารย์ได้เสาะหาคำที่เหมาะสมสำหรับผู้ฟัง นะครับว่า สิ่งเหล่านั้นที่เขาพูดออกมา เป็นความจริง นะเป็นความจริงที่หนักแน่นเหมือนประตักเหมือนตะปูที่มันตอกลงไปที่มันปักลงไป ดังนั้นทุกคนควรจะฟังถ้อยคำของปัญญาจารย์ที่กลั่นกรองจากประสบการณ์และสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าให้กับพวกเราได้รู้และต้องตระหนักรู้ว่าการศึกษาชีวิตนั้นจะไม่มีที่สิ้นสุดและจะเป็นความเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง สุดท้ายครับปัญญาจารย์ได้สรุปสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในเรื่องทั้งหมดก็คือ เป้าหมายเป้าหมายของการดำเนินชีวิต ที่เราอยู่บนนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งเป้าหมายของการดำเนินชีวิตที่เรามีอยู่บนโลกนี้คือ จงยำเกรงพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้า รักษาพระบัญญัติของพระองค์เพราะพระเจ้าจะนำทุกสิ่งที่เราทำนั้นเข้าสู่การพิพากษาถ้าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าปัญญาจารย์ชี้ครับว่าอนาคตข้างหน้า เจอการพิพากษาแน่นอน ท่านที่รักครับ ดังนั้นขอสรุปในพระธรรมปัญญาจารย์ว่ามีผู้คนมากมายมีนักปรัชญาและคนทั่วทั่วไปนักบุญนักบวชพากันแสวงหาความหมายของชีวิต พี่น้อง เรารู้หรือยังครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เรารู้หรือยังครับว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร ท่านที่รักครับ คนไทยบอกว่าเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เกิดมาเพื่อสะสมบุญบารมี เพื่อจะข้าม นะครับสังฆเวทนาเพื่อจะไปสู่นิพพาน นิพพานคือความเป็นนิรันดร์ แต่ปัญญาจารย์สอนเราครับบอกว่า ถ้าโลกนี้ เราไม่มีพระเจ้า ถ้าโลกนี้เราไม่มีพระเจ้าและชีวิตหลังความตายเนี่ยนะ ทุกคนก็สรุปว่าชีวิตเองไม่มีเป้าหมายครับ จะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความสิ้นหวังไม่มีความหวังอะไรเลยฮะ นะความหวังที่ทำกันอยู่ นะสะสมบุญบารมีทำความดีไปก็คิดว่าความดีนั้นจะช่วยให้เราเข้าไปในสวรรค์ แต่เปล่าเลยครับเพราะความเป็นจริงนั้น ทำความดี มันก็มีความชั่วเกิดขึ้นพร้อมๆกันในชีวิตของเราครับ แล้วสวรรค์ความชั่วมันเข้าไปไม่ได้ความบาปเข้าไปไม่ได้ ดังนั้นปัญญาจารย์บอกว่าการเริ่มต้นค้นหาด้วยข้อสรุปที่ผิดนั้น จะนำชีวิตมาสู่ บทสรุปที่ผิดด้วยเช่นเดียวกัน หากสิ่งที่เราเห็นในชีวิตนี้นะครับเหมือนอย่างที่ปัญญาจารย์นำเสนอเราคืออนิจจังอนิจจัง ทุกสิ่งสารพัดนั้นอนิจจัง เท่านั้นถ้าเรามองแบบนี้ นะ มันก็หมดหวัง ปัญญาจารย์เลยนำเสนอนะประสบการณ์และปัญญาแสดงให้เห็นว่าถ้าเรามุม มองโลก ด้วยมุมมองของโลกนี้จริงๆนะครับ มันก็อนิจจังจริงๆ แต่ปัญญาจารย์ท่านก็ยืนยันว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า รักษาพระบัญญัติของพระองค์ มนุษย์สามารถเผชิญความอนิจจังและความสับสนวุ่นวายปัญหาอุปสรรคต่างๆของชีวิตได้ และจะทำให้พวกเรานะครับ กิน ดื่มชื่นชมยินดีในสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทรงประทานให้ทั้งการงานทั้งครอบครัว และคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้เราจะมีความสุข เราจะดำเนินอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขความเปรมปรี และในชีวิตหลังความตาย เราก็จะพบความสุขนิรันดร์เพราะเราจะอยู่ร่วมกันกับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ครับ พี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปของพระธรรมปัญญาจารย์ทั้งสิบสองบทครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับวันพรุ่งนี้เราจะพบกับพระธรรมที่มีความซับซ้อนที่สุดเลยคือพระธรรมบทเพลงโซโลมอนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับพรุ่งนี้เราพบกันครับ